สูตรโกงความมั่งคั่ง ROE คูณ P ต่อ BV นี่คือสูตรลับที่คนเล่นหุ้นปันผลตัวจริงรู้ แต่ไม่ค่อยพูดดังกันนัก ROE เปรียบเหมือนเครื่องยนต์เติบโตของบริษัท ยิ่งแรงยิ่งพาเราบินไกล ถ้าบริษัททำ ROE ได้ 41.7%แปลว่าทุกๆเงินทุน 100 บาท สามารถปั่นกำไรกลับมา 41.7 บาทแบบสวยๆ ทีนี้มาถึงท่าไม้ตายของนักลงทุน Gen Z สายชอบของดีราคาหล่น ซื้อช่วง Summer Sale ด้วย P ต่อ BV ต่ำกว่า 1 เท่า สมมุติเราได้ของเด็ดที่ 0.5 เท่า แปลตรงๆเลยคือ เราได้ส่วนของผู้ถือหุ้น 100 บาท ในราคาแค่ 50 บาท โคตรคุ้ม และถ้าบริษัททำกำไรเท่าเดิม 41.7 บาท ผลตอบแทนบนเงินที่เราจ่ายจริง จะกระโดดเป็น 83.4%แบบไม่ต้องปรุงแต่ง นี่แหละเหตุผลที่รุ่นพี่สาย VI ถึงยอมรอ จนกว่าตลาดจะตกใจจนขายของดีทิ้ง เหตุการณ์แบบต้มยำกุ้ง 1997 หรือซับไพรม์ 2008 นี่โคตรใช่ ช่วงที่คนส่วนใหญ่กลัวจนหนี คือช่วงที่ผลตอบแทนซ่อนอยู่เพียบ ลงทุนแบบมีสติ รอช่วงราคาหล่นแล้วค่อยเก็บ เกมมันเปลี่ยนจริง ๆ